สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักปักษ์แรกของเดือนพฤศจิกายนปีหกหกนะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาชาวราศีกรกฎนะ เป็นดวงทั่วไปนะคะ เหมาะกับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย เราจะมีดวงคนโสดแล้วก็รอรักเก่าแยกให้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดไพ่กันเลยค่ะ กองแรกเป็นตัวตนของคุณกรกฎนะคะ กองที่สองตัวตนของคนรัก ตรงกลางเป็นบทสรุปความรักค่ะ ท้ายสำรับนะคะ หกถ้วยขึ้นมากลับหัว ระมัดระวังนะคะ เรื่องของปัญหาเก่าๆนะคะ หรือว่าคนในอดีตนะคะ ที่เคยมีปัญหากันกับเรา หรือว่ากับแฟนเราเนี่ย อาจจะกลับเข้ามานะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่คุณสองคนมีปัญหากันนะคะ ที่จบไปแล้วในอดีต อาจจะกลับเข้ามาทำให้ไม่สบายใจได้อีกนะคะ เรามาดูไพ่คุณนะคะ มี Emperor กับหัวนะคะ มี Justice กับหัว มีเจ็ดคาถากับหัว แล้วก็มีแปดคาถา พลังงาน Emperor ขึ้นมายังกลับหัวอยู่นะคะ ก็อยากให้อดทนอีกนิดหนึ่งนะคะ ช่วงนี้อะไรๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงตัวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแบบที่คุณต้องการ ทั้งเรื่องของงาน เรื่องเงิน แล้วก็เรื่องของความรักโดยตรงด้วย แต่ว่าแนวโน้มเนี่ยมันจะกลับมามั่นคงนะคะ แล้วก็ดี ไพ่ Justice ก็เช่นเดียวกันขึ้นมากับหัวก็แปลว่าอะไรที่คุณรอคอยความชัดเจนอยู่นะคะ หรือว่าการตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยจะเกี่ยวเนื่องหรือว่าไม่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ยังไม่เกิดขึ้นนะคะแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องให้เวลาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ อย่างน้อยก็คือในปักแรกเนี้ยก็อาจจะยังมีอะไรที่ไม่แน่ไม่นอนอยู่นะ ในเรื่องที่มันสำคัญนะคะ แล้วก็มีเจ็ดคาถากับหัวแต่อย่างไรก็ตามพวกอุปสรรคปัญหาใหญ่ๆอ่ะนะคะ มันทยอยหมดไปแล้วนะ ในชีวิตนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องความรัก ข้อขัดแย้งอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องใหญ่เนี่ยหมดไปแล้ว แล้วก็ปักแรกเนี่ยเป็นช่วงเวลาของการสื่อสารด้วยระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดในครอบครัวเนี่ยมีปัญหาอะไรกัน หรือว่าระหว่างคุณแล้วก็แฟนคุณเนี่ยมันมีปัญหาอะไรเนี่ยควรจะพูดคุยกันในช่วงนี้นะ มันจะได้ผลออกมาดีนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งแฟนบ้างนะคะ มาใบแรกนี่ดีนะคะ Ace of Pentacles มี The Tower มี Empress นะคะ แล้วก็มีแปดถ้วย ช่วงนี้ทางฝั่งแฟนค่อนข้างจะดีนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินมีโชคลาภมีความมั่นคง มีโอกาสสำคัญเข้ามานะคะ ที่เขาก็ถ้าคว้าไว้ก็คือจะประสบความสำเร็จ แล้วก็ในเรื่องความรักไม่ต้องห่วงนะคะ ความรักที่จริงใจและมั่นคงนะคะสำหรับเขาที่มีกับคุณ แต่ว่ามีพลังงาน The Tower ขึ้นมาตรงนี้ เมตีความว่าอะไรก็ตามที่มันไม่มั่นคงที่มันเริ่มมาแบบไม่ดีเนี่ย แฟนคุณจะตัดทิ้งจากชีวิตหรือว่าล้มเลิกนะคะ การทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเขามีงานอะไรหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรที่มันไม่โอเคเนี่ย เขาก็จะตัดงานส่วนนั้นออกนะคะ แล้วก็โฟกัสอยู่ที่สิ่งที่มันมั่นคง ถ้าเป็นเรื่องความรักโดยตรงก็หมายถึงการหยุดยุติการทำพฤติกรรมนะคะ อะไรที่ไม่ดีหรือว่านิสัยอะไรบางอย่างที่ไม่ดีนะคะ เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ The Empress นะคะ อย่างที่บอกค่ะ ทุกอย่างกำลังดีทางฝั่งแฟนอะประสบความสำเร็จมีความมั่นคง แล้วเขาก็เป็นคนรักที่ดีขึ้นสำหรับคุณด้วย ไพ่แปดถ้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีบางช่วงเวลาที่คุณและเขาไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ คือแฟนเนี่ยอาจจะงานเยอะก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณเท่าไหร่ แต่ว่ามันเป็นไปในแง่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาปลีกวิเวกไปเพื่อไปทำเอ่อเรื่องที่แบบไร้สาระอะไรนะ มันเป็นเรื่องที่แบบจำเป็นนะคะ เรื่องงานเรื่องความก้าวหน้าอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะ มีหกเหรียญนะคะ มีสิบเหรียญ ไพ่ดีจังเลย เจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่สี่ดาบ อย่างที่บอกนะคะ เรื่องการงานการเงินดีขึ้นนะคะ ในครอบครัวนะ โดยเฉพาะทางฝั่งแฟนนะคะ มีสิบเหรียญขึ้นมาด้วย หกเหรียญก็หมายถึงความรักที่ให้ได้รับที่เท่าๆกันนะคะ ไม่มีใครเอาเปรียบกัน แล้วก็ใครรอคอย commitment เนี่ย ก็กำลังจะได้รับ commitment แล้วในช่วงนี้นะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายน จะมีแบบว่าการพูดคุยกันถึงการมั่นหมายแต่งงาน หรือว่าการเลื่อนสถานะต่างๆนะคะ เช่นคนคุยไปเป็นแฟนอะไรแบบนี้ เจ็ดถ้วยแต่อย่างไรก็ตามอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่มีงานเยอะ มีเรื่องต้องทำหลายๆอย่างพร้อมกัน ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่ห่างเหินกันบ้าง ซึ่งจากหน้าไพ่แล้วน่าจะเป็นฝั่งแฟนคุณที่งานเยอะนะคะ แล้วก็มีไพ่สี่ดาบ ก็คือการได้มีความรักความสัมพันธ์แบบสบายๆนะคะ ไม่ได้แบบอยู่ในช่วงเวลาของการทะเลาะเบาะแว้ง ส่วนตัวคุณเนี่ยเมย์มองว่าอาจจะมีเรื่องส่วนตัวต้องเคลียร์เหมือนกันนะคะ อยากให้คุณอดทนอีกนิดนึงนะคะ คุณจะผ่านพ้นช่วงเวลายากๆในชีวิตไปได้ แต่โดยรวมแล้วความสัมพันธ์เนี่ยดีขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา เปิด Oracle กันต่อเลยนะคะ ชาวกรกฎเนี่ยหนักจริงนะคะ ช่วงเนี้ยนะ ที่บอกว่าราหูย้ายไปแล้วทำไมยังมีเรื่องหนักอกหนักใจ เป็นเพราะว่าคุณน่าจะเป็นหนึ่งในราศีที่โดนราหูถีบอยู่นะคะ ช่วงนี้หลายๆท่านมาปรึกษาดวงกับเมย์เนี่ย ชาวกรกฎก็คือจะมีเรื่องราวไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ให้กลุ้มใจต่ออีกนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ มันจะจบลงตั้งแต่ปักแรกนี้เลยนะคะ มันจะไม่ยืดเยื้อไปจนถึงปักหลังนะ เรามาดูนะคะไพ่ Oracle สำหรับแรกกัน มี เอ่อ Let go to issue นะคะ มี forgiving and learning นะคะ แล้วก็ new love การให้โอกาสกันนะคะ การขอโทษและให้อภัยซึ่งกันและกัน กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้สำหรับใครที่มีปัญหาความรัก renew ความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบนี้ แล้วก็ let go to issue ก็คือ keyword ปล่อยวางค่ะ อย่าไปพยายามควบคุมสถานการณ์หรือว่าควบคุมตัวคนรักมากจนเกินไปนะคะ สบายๆนะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะคะ สำหรับนี้เป็น Angel Answer นะคะ ทางฝั่งแฟนเนี่ยจะนำโชคลาภมาให้นะคะ จะมีเรื่องของโอกาสทางการงานการเงิน ถ้าใครแต่งงานแล้วเนี่ยทางฝั่งแฟนเนี่ยจะหาเงินเข้าบ้านได้เยอะมากในช่วงนี้นะคะ จะมีโอกาสดีๆนะคะ ไพ่ที่ได้มี yes นะคะ แล้วก็มี a year from now นะคะ มี no ด้วย อะไรที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ยมันจะสำเร็จตามเป้าหมายของคุณเลยนะคะ ทั้งเป้าหมายระยะสั้นนะคะ ก็จะประสบความสำเร็จแน่นอน ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ แล้วก็เป้าหมายระยะยาวก็คือภายในหนึ่งปีนี้ที่คุณอยากได้อะไรอยากทำอะไรอะคุณจะประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ definitely no ก็คือขออย่างเดียวอย่าคิดลบนะคะ แล้วก็อะไรที่รู้อยู่แล้วว่าทำไปแล้วมันไม่ดี รีบตัดทิ้ง คนที่เราคบหาคนไหนไม่ดีรีบตัดทิ้งนะคะ นี่ก็คือคำแนะนำจากจักรวาลนะ วันนี้ขอบคุณชาวกรกฎแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเมเม่ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ
รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับแก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะ